สวัสดีครับผมไกด์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอาชีพ Class 3ของเกม Evil Hunter นะครับ วันนี้เป็นส่วนของนักเวทนะครับ มาดูกันเลย นักเวทนะครับ ขั้นที่1ครับคือ Sorcerer นะ ผมเรียกนักเวทแล้วกันเรียกง่ายๆดี นักเวทเนี่ยขั้นที่1นะครับ จะมี skill Thunderbolt แล้วก็ Ice Armor นะครับThunderbolt เนี่ยโจมตี Ice Armor ป้องกัน ส่วนอาชีพขั้นที่2นะครับ ก็จะ มี ArchMage ArchMage สักอย่างนี้แหละแล้วก็ DarkMage เอางี้จำง่ายคือขั้นที่2มาเนี่ย ซ้ายเนี่ยคือโจมตี ขวาก็คือโจมตีเหมือนกัน ต่างกันยังไง ซ้ายคือโจมตี แต่ว่าเป็นหมู่ตามรายละเอียด skill โจมตี3ครั้งในบริเวณ กว้างด้วยความเสียหาย247 ถึง 450% ของพลังโจมตีต่อวินาทีของตนเองและทำให้ความเร็วโจมตีของศัตรูที่ถูกโจมตีลดลง 50% เป็นเวลา 3 วิ ส่วนด้านขวามือ DarkMage โจมตีและทำให้ศัตรูกลายเป็นหินระยะเวลาหนึ่งโจมตีด้วยความเสียหาย 440 ถึง 1,600% นะฮะและพลังโจมตีต่อวิของตัวเองจะทำให้ศัตรูกลายเป็นหิน 2.08 ถึง 4.4 วินาที อันนี้คืออาชีพขั้นที่2ของมัน ครับ ไปขั้นที่3ต่อ ขั้นที่3ครับก็จะมีนักไล่เวทและ Darklord นะครับ ในส่วนของนักไล่เวทนะครับ skill ที่ติดมาก็คือจะเป็นการ summon เนาะมอนตัวกระจึงนึงออกมาเป็นเพื่อนมัน skill ของมันก็คือเมื่อใช้ Thunderbolt Blizzard Stone Curse ก็คือไอ้ skill ของ class 2อะแหละ class 2 class 1อะนะมีโอกาส 13.4 ถึง 25% ที่จะไล่ซ้ำ ก็คือเหมือนเรา ออก skill 2ทีฮะประมาณนั้น เหมือนยูซ่าตบใน .A อะใน.2 นะเหมือนเวลายูซ่าใช้ skill ตบอะ แต่ยูซ่ามันตบ4ใช่ไหมอันนี้มันออกแค่2ประมาณนั้นมีเปอร์เซ็นต์ในการออกแบบนี้ ส่วนด้านขวามือครับ Darklord เปลี่ยน skill มันคือเปลี่ยนการโจมตีพื้นฐานจากการโจมตีระยะไกลเป็นการโจมตีระยะใกล้และทำให้ skill Ice Armor นะครับของคลาส1เนี่ย เป็น2เท่าก็คือ Ice Armor เนี่ยมันจะอยู่ได้5วิแต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็น Darklord เนี่ย Ice Armor จะอยู่ได้10วิประมาณนั้นแล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรูบริเวณโดยรอบ 13.4 ถึง 25% เสร็จเรียบร้อยนะครับการรีวิว คลาส3คร่าวๆตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงส่วนตัวที่เอาไว้ฟาร์มและลง PVP นะ ส่วนตัวนะผมใช้อยู่ 2 ตัวด้วยซ้ำไป เอาฟาร์มก่อนถ้าตัวฟาร์มเนี่ยผมจะเลือกคลาส2เนี่ยผมจะเลือก ArchMage เนี่ยนะก็คือปีศาจเนี่ยไอ้ skill โจมตีหมู่นะ ส่วนคลาส3เนี่ยผมก็จะเลือก summon เหมือนกัน ทีนี้ อันนี้ฟาร์มอันนี้ฟาร์มนะคือแบบนี้ คือซ้ายซ้ายซ้ายทางนี้แล้วก็ซ้ายทางนี้เหมือนกันทีนี้ PVP เนี่ย มันจะได้ทั้งสองแบบเลยว่าคุณจะเลือกที่จะเอานักเวทเนี่ยไปเป็นตัวโจมตีหรือจะเป็นตัวแทง งงไหมเราไม่ใช้ Paladin tank นะบางทีเราใช้นักเวทแทงเนี่ยแหละแม่งเจ๋งกว่า ก็คือทางก็ผมนะผมจะเลือกแบบนี้ผมจะเลือกทางนี้ผมจะเลือกซ้ายก่อนขั้น2เนี่ยผมเลือกซ้าย ผมเลือกทางซ้าย ส่วนขั้น3เนี่ย ผมเลือกขวาเลย เป็น Darklord เลย มันจะเปลี่ยนเป็นโจมตีใกล้ไงแล้วทีนี้เราตัวแท้งอย่างเดียวเลย ให้ดูเคสตัวอย่าง นักเวทที่ผมมีนะ อันนี้นักเวทตัวฟาร์มก่อนนะครับ นักไล่เวทตัวฟาร์มนะครับ อย่างที่เห็นนะ ก่อนที่ผมจะเอาตัวนี้มาทำฟาร์มเนี่ยตัวนี้เคยอยู่ใน PVP แล้วพอดีผมได้ L มาใหม่ผมก็เลยถอดตัวนี้ออกมา มาทำเป็นตัวฟาร์มแทนก็คือ อัพซ้ายทั้งคู่นะ skill ที่ตอนเปลี่ยนคลาสฮะเลือกซ้ายทั้งคู่เลยก็คือจะได้โจมตีหมู่แล้วก็อัญเชิญ summon มาเพื่อจะเอาโจมตี2ครั้ง ซึ่งบางคนเนี่ยถ้าเขาจะเอาไปทำเป็นตัว damage ใน PVP อ่ะเขาก็จะเลือกแบบนี้เหมือนกันแบบแรงอยู่นะถ้ามันออก2ครั้งติดก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันอ่ะ อันนี้นะอย่างนี้ ทีนี้ อีกอันหนึ่งที่ผมบอกว่า PVP มีอันหนึ่งของ mage คือตัวนี้เลย Darklord ยืนหนึ่งในหมู่บ้านผม คุณดูผมปั้นมันไว้แทงอย่างเดียว damage ดู damage ดิ damage แม่งล้านกว่า แล้วก็ def มันจะ4 ล้านเข้าไปแล้วเนี่ย คือเอาไว้แบบ แทงบอสคือแม่งแทงได้ทุกอย่างอะแทงบอสแทงใน PVP อะไรเงี้ยว่าไป ก็คือที่คลาส2เนี่ยผมจะเลือกด้านซ้ายนะเพื่อเอาตัวนี้ เพื่อโจมตีหมู่ ส่วนด้านขวาเพื่อคลาส3เนี่ยผมจะเลือกด้านขวา เพื่อแปลงร่างเป็น Darklord นะเพื่อให้ skill ของไออาร์เมอร์เนี่ยมีผลทั้งหมด10 วิแทน แล้วก็ทักษะพิเศษนะครับก็เลือกเป็น Stone Skin นะเพิ่ม Defense นะครับ Darklord เนี่ยตั้งแต่มีคลาส3ขึ้นมาเนี่ยคือคุณจะเจอใน PVP 22 เนี่ยบ่อยมาก เจอเยอะมาก PVP 22 เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็วางไว้ อันนี้ให้ดูเลยผมวางไว้อย่างเงี้ย วันนี้อันนี้ไปหมดแล้วสู้ไปหมดแล้วให้ดูไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูลีกระดับสูงกันเนาะว่าเขาวางกันยังไงบ้าง เอาอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ Darklord นะอ๋อมี Darklord ตัวหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนมันจะมี Darklord วิ่งเข้ามาอ๋อไม่ใช่เว้ย อ๋อ defense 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 หมดเลย นี่ครับขนาดใน PVP ระดับสูงนะยังใช้ก็ใช้นะครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้มันแพร่หลายมากคอนเซ็ปต์นี้คือ 2-3 หรือว่าเป็น 2-2 ก็ได้คือ 2-2 คือแบบนี้ 2-2 อย่างนี้นะคือซ้ายซ้ายอย่างเงี้ยก็จะเป็นสายโจมตีนะ โอเค คร่าวๆก็หมดแล้วครับ หมดแล้ว4 skill อันนี้คือที่สุดท้ายจะรีวิวในเกมนี้คลาส3เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรที่มันดีๆขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันใหม่อีกรอบนึง ก็ขอบคุณนะครับพูดรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งก็ขอโทษไปด้วยนะที่นี้ บาย